สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ของวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะฮานอย VIP ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ เลขจากประเทศเวียดนามนะ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเวลา1 ทุ่มนะ1 ทุ่มของทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบนเข้าล่างเลยนะเมื่อวานนี้เด้งๆนะวันนี้ก็ขอให้เด้งๆอีกนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ เราก็มาชมกันเลยนะ ครับ เรามาชมกันเลยนะ ชมกันเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ5 6 7นะครับเน้นที่6กับ7นะ0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6นะครับ เอา ทำไมมาอย่างนี้ 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6นะครับ0 7 1 7 2 7 3 7 4 7นะครับ ถ้า5มาล่ะ5ก็คงจะเป็น4 2 3 4นะครับ2 3 4นะถ้า5มานะตามนี้นะครับเชิญชอบค่อยจัดนะครับ ตัวโตไหม เอาที่7ก็แล้วกันนะเด่นนะครับ คราวนี้2กับ3กับ4ตรงท้ายๆนี่นะ สมมติว่าจะทำ เน้นสี จะให้มันเป็นอันนั้นทำไงดี อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เน้นที่7นะ นะครับ โอเค ครับตามนี้นะครับ เน้นที่7เน้น6กับ7ครับตามนี้นะครับ โอเค ครับ ทำตามนี้เลยครับเอาลืมเน้นเดี๋ยวกันนะครับ เน้นที่7นะ 7นะครับโอเค ตามนี้เลยนะครับสีนี่คือเด่นสุดนะครับ ครับตามนี้นะครับ ถ้า5มาก็52 53 54นะครับตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอา เรียบร้อยแล้วครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ แนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ